อ่าจุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มของพี่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆอะครับอ่าคือผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเราก็ซื้อมากินด้วยความชอบซื้อมากิน ก็ใส่ลังกลับมาพิษณุโลกครับในระยะเดินทางอ่ะมันก็มีตายมั่งอะไรมั่งคราวนี้มันเหลือเหลืออยู่ประมาณสักสามตัวสองตัวถึงสามตัวนะครับเราก็ปล่อยมัน
อ่า
ปล่อยโดยปล่อยลงบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ
อ่า
อ่าสักสามสี่เดือนนะครับลงไปล้างบ่อปลา <coughs> พอวิทน้ำเสร็จปุ๊บพอเห็นกุ้งตกใจ
อ่า
จากไซส์ที่ว่าตัวนิดเดียว
ค่ะ
นะครับผ่านไปสี่เดือนไซส์ขึ้นมาขีดกว่า
อ๋อ
ซึ่งตกใจมากก็เลยหาเรื่อยๆ จังหวะว่าเจ้าของฟาร์มนะครับพอรู้จักกันเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ตลาดกุ้งกำลังกำลังเป็นกระแส นะกุ้งก้ามกรามกำลังเป็นกระแสสำหรับคนที่ชอบเลี้ยง
ค่ะ
อ่าตามบ่อทั่วไปบ่อดินนะครับแล้วก็บ่อพวกวงปูนบ่อผ้าใบเราก็เลย รับ มาจำหน่ายในโซนภาคเหนือ
อ่า
นะครับตอนแรกแค่รับจำหน่ายอย่างเดียว
ค่ะ
พอพักหลังเราก็เพาะเองนะครับเพาะเองมั่งอะไรมั่งเลยพัฒนามาเรื่อยๆจนเปิดมาได้สี่ปีแล้ว
อ่า เอา
ครับ
แล้วในฟาร์มกุ้งของพี่เนี่ยมีแบบว่าเลี้ยงแบบไหนบ้างคะแบบในบ่อปูนบ่อดินหรือว่าอะไรคะ
ก็ถ้าในฟาร์มจริงๆนะครับจะมีบ่อปูน นะครับมีบ่อปูนแล้วก็ อ่าวงปูนนะครับ
อืม
วงปูนก็ขนาดประมาณเมตรห้าสิบ นะครับแล้วก็จะมีบ่อดินอ่าบ่อดินเราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ปล่อยตามธรรมชาติเลยโดยที่ว่าแบบ ให้อาหารมั่งไม่ให้มั่งอ่าให้เขาเติบโตตามธรรมชาติ
อ๋อ แล้วมีทั้งหมดกี่บ่อบ้างคะตอนนี้
อ่าจริงๆแล้วทางทางฟาร์มเราอะเลี้ยงบ่อดินแค่บ่อเดียว อ่าบ่อดินแค่บ่อเดียวนะครับแล้วก็
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นบ่อปูนเนี่ยจะมีพักไว้โดยมากจะเป็นเน้นทางจำหน่าย
ค่ะ
อ่าบ่อดินเราก็จะมีไว้ให้ลูกค้าคอยดูว่ามันสามารถเลี้ยงโดยธรรมชาติโตได้เอง
แล้วในการทำฟาร์มนี่ค่าใช้จ่ายคร่าวๆนี่เท่าไหร่เหรอคะ
ค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับเราสะดวกเลี้ยงแบบไหน
อ่า
อ่าอยู่ที่ลูกค้าจะรับไปเลี้ยงนะครับจำนวนกี่ตัวขึ้นอยู่กับบ่อที่ไปเลี้ยงด้วย
อ่าอยากให้พี่แนะนำวิธีการเลี้ยงกุ้งสำหรับมือใหม่คร่าวๆก็ได้ค่ะพี่
สำหรับวิธีการเลี้ยงกุ้งมือใหม่ครับมันขึ้นอยู่ที่ว่า อ่า คุณจะเลี้ยงบ่ออะไรอ่าคุณจะเลี้ยงบ่ออะไรเลี้ยงบ่อปูนบ่อผ้าใบถ้าเลี้ยงบ่อปูนเป็นบ่อปูนใหม่เราก็ต้องมีการเตรียมบ่อให้พร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะมารับกุ้งนะสำหรับทางฟาร์มผมจะเวลาลูกค้าโทรมา อันดับแรกเลยครับเตรียมบ่อให้เรียบร้อยถ้าเป็นบ่อปูนก็ใส่น้ำเติมออกซิเจนล้างบ่ออะไรให้พร้อมก่อนก่อนที่จะเอากุ้งไปเพราะว่ามันจะมีอยู่นิดนึงคือ สัญชาตญาณกุ้งเวลาเขาเจอน้ำใหม่เขาจะทำการลอกคราบเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอากุ้งไปจากฟาร์มเราแล้วอ่ะ คุณจะต้องเตรียมน้ำเตรียมสถานที่ให้พร้อมเพราะว่าพอเวลาเรากุ้งไปลงปุ๊บเขาเจอน้ำใหม่เสร็จปุ๊บเขาจะลอกคราบ
ค่ะ
พอลอกคราบถ้าสถานที่เราไม่พร้อมไม่มีที่ลอกคราบไม่มีที่หลบซ่อนตัวให้มันมันก็จะกินกันเองมันก็จะทำให้เกิดความเสียหาย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นบ่อดินนะครับถ้าบ่อดินก็มีบ่อดินหลายหลายแบบ บ่อดินปล่อยโดยที่ไม่มีปลาอยู่ตามธรรมชาติเลยเลี้ยงแต่กุ้งอย่างเดียวอันนี้อัตราการรอดมันก็จะอยู่ประมาณ
อา
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้ามีปลารวมอยู่ด้วยเลี้ยงแบบควบคู่กับปลากินพืชไปอัตราการรอดมันก็อยู่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เงี้ยครับมันสามารถเลี้ยงรวมกันได้
อา ค่ะ
เพราะ มันสามารถหากินธรรมชาติได้แพลงก์ตอนอะไรเงี้ยครับพืชในน้ำนะครับกินอาหารเศษจากอาหารปลาที่เหลือที่เราเลี้ยงมันสามารถเลี้ยงรวมก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะแล้วที่ฟาร์มนี่มีกุ้งไซซ์ไหนบ้างคะเท่าไรบ้างราคาเท่าไรบ้างคะ
อ่าจริงๆที่ฟาร์มจะมีขนาดเดียวนะครับ
ค่ะ
จะมีขนาดเดียวคือขนาด ห้าถึงเจ็ด เซนตัวละห้าบาท
อ๋ออ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าบางท่านอยากเลี้ยงที่มัน soft เงินลงนะครับก็จะมีไซส์ขนาดหนึ่งเซนนะครับซึ่งจะส่งมาจากฟาร์มใหญ่ที่สุพรรณ
อืม อาสุดท้ายนะคะขอช่องทางการติดต่อของฟาร์มหน่อยค่ะ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราก็จะมีเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์แฟนผมก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง นะครับ หก ห้า หก สี่
ค่ะ
ช่องทางก็ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นะครับเพิ่มเบอร์โทรปุ๊บมันก็จะบันทึกไลน์เลย
ค่ะ
นะครับหรือไม่งั้นก็จะเป็นในเพจ ใน Facebook ก็จะเป็นตามชื่อเลยครับจำหน่ายพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกรามฟาร์มพิษณุโลกอ่า